แพงขนาดนี้เท่านั้น เพราะว่าวันนี้เรารับถึง สาม รางวัลเอ่อตัว Filler นะคะ botulinum toxin แล้วก็ตัวโปรแกรม fat ค่ะ
ใช่ไม่ถึงสี่เดือนแต่เราก็ได้รับรางวัลแล้วแสดงว่าการันตีว่าเรายอดใช้จริง
ใช่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธที่มีกระแสดราม่าไม่หวัดไม่ไหวไม่เว้นแต่ละวันนะคะ
หั่นยิ่งกว่าหั่นครึ่งยิ่งกว่าต้นทุนของเราของจริงใช่ไหม
อืม ถ้าไม่ใช่ของจริงจะมีอันนี้ไหมครับ
เอ
เอ
อืม
อ
อ
ถ้าไม่ใช่ของจริงจะมีอันนี้ไหม
จบ เราไม่
จบ
ใช
ต้องใช้ไม่
อ่า
่
ต้องตอบในคำ
ใช่
อ่
พูด
อันนี้รางวัลใหญ่เอออืม
า เออ
ครับได้สองปีซ้อนแล้วหมอฉีดจนแบบมือเมื่อยไปหมดละ
ปีหน้าก็เข้าจะได้อีก
ปีหน้าหรือปีไหนก็คาดว่าจะได้อีกเออ
อ่าถูกเป็น partner ของ MEDYCELES ไปเรียบร้อยแล้ว
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับ GangnamClinic ค่ะ รางวัล Neuramis Diamond Neuronox Platinum และ SISI Diamond Customer Award สองพันยี่สิบสี่ สามรางวัลด้วยกันแสดงความยินดีกับ GangnamClinic ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรับรางวัลค่ะ
คือวันนี้ดูทำไมต้องแพงขนาดนี้เหรอ
แพงขนาดนี้เท่านั้น เพราะว่าวันนี้เรารับถึง สาม รางวัล วันนี้นะคะเป็นงานของตัว MEDYCELES ค่ะอ่าก็เป็นบริษัทนะคะที่มีตัวยาที่เราใช้อยู่ทั้ง
อืม
สาม ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัว Filler นะคะ botulinum toxin แล้วก็ตัวโปรแกรม fat ค่ะ งานเดียวรับ สาม รางวัล ต้องตบมือให้กังนัมแล้วก็คุณหมอทุกคนรวมถึงลูกค้าทุกท่านอีกแล้วค่ะ คือเป็นธีมสีสัน colorful ไม่งั้นก็คงจะไม่สีฉูดฉาดกระชากใจขนาดนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็มีหมออีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็คือเป็นคุณหมอทั้ง สาม ท่านอ่าแล้วก็เราอีกหนึ่ง
แต่ต้องเมาก่อนว่างานเนี่ยจัดตอนเย็นแต่ตอนเช้าเรามี activity อะไร
คือจากตอนเช้าวาร์ปมาจากการ train แพทย์ คือคุณหมอทุกคนก็คือมีหมอคนที่ได้ hands-on ด้วยอยู่ในนั้นนะคะ
อืม
ที่ hands-on รอบบ่ายเสร็จแล้วต้องรีบวิ่งมาเพื่อแต่งหน้าทำผมต่อเพื่อมางานนี้
รวมถึงเราด้วยค่ะ
ใช่ เราก็คือถ่ายคอนเทนต์รอบเช้าวิ่งมาลบหน้าแต่งใหม่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหมอกันว่าวันนี้คุณหมอจะแต่งลุคอะไรนะคะ แล้วก็จัดเต็มแค่ไหนคะตอนนี้นะคะก็อยู่บริเวณหน้างานของ MEDYCELES แล้ว คืองานของปีที่แล้วเขาก็จึ้ง ปีนี้เขาก็จึ้ง ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่บูธแรกแล้ว ก็คือหน้างานบอกเลยว่าใหญ่อลังการมาก
คือใหญ่จริง
จริง คือเหมือนขมวดทุก Product ที่เขามีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว Filler กล่องดำนะคะ หรือว่าจะเป็น Botulinum Toxin โปรแกรม Fat ของเรานั่นเองค่ะ เลิกกล่าวหาว่ากังนัมใช้ของปลอมของไม่จริงผิด อย.ไม่มี อย.ใดๆนะคะ เพราะว่าเรามารับรางวัลให้ลูกค้าเห็นแล้วนะคะ ว่าเราใช้จริงใช้ของแท้แน่นอนผ่าน อย.ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ก็คือมาถึงโปรแกรม Fat นะคะ โปรแกรมที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานค่ะเอออันนี้เราก็ได้รับรางวัลอีกแล้วนะคะ ก็คือตัวโปรแกรม Fat ซี ซี นั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ใช้กันอย่างสะบัดหมอเราก็สะบักสะบอมเลย เพราะว่าฉีดไม่หยุดนึกถึงโปรแกรม Fat นะคะ ก็ต้องนึกถึง ซี ซี เพราะว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าใช้ Fat ซี ซี เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าแทบไม่เจ็บไม่แสบเลย แล้วก็บวมน้อยมากด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปบูธต่อไปอีกดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอหมอๆด้วยค่ะว่าบูธต่อไปที่เราจะได้รับรางวัลเนี่ยเป็นอะไร ตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอนะคะ ทั้งสองท่านของเราจากสองภูมิภาคอ่าให้แนะนำนิดหนึ่ง
หมอหนึ่งกังนัมสุราษฎร์ครับ
อ่า
หมอพีกังนัมชลบุรีครับ
อ่าอ่ามาพอดี
มีแขกรับเชิญมาเพิ่ม
จากสามภูมิภาคเพิ่มมาอีกหนึ่ง
คุณหมอเชิญได้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแทนนะคะ แพทย์หญิงสุภการ เมนเนตรค่ะ
เมื่อเช้าเราเพิ่งทำอะไรกันมา
train กันมาคือทั้งสามคนนี่คือไป train หมดเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็วิ่งกันมาค่ะ ขึ้นหน้าขึ้นผม
คือหมอกำลังวิ่งงาน
แล้วก็มานี่ให้คุณหมอพูดถึงผลิตภัณฑ์วันนี้บ้างดีกว่าว่าเรารับรางวัลอะไรบ้างอย่างรางวัลแรกเลยค่ะคุณหมอ
ได้รับรางวัลในเรื่องเป็นของเอ่อแบรนด์ที่ใช้ตัว Neuramis ใช่ไหมคะในการใช้เอ่อตัวยา
อือหือ
New Neuramis ปริมาณที่เยอะมากเลยจนได้รับรางวัลนะคะ ต้องขอขอบลูกค้าทุกๆคนนะคะที่ไว้วางใจให้ GangnamClinic เนี่ยได้มารับบริการที่ GangnamClinic ค่ะ
งานเริ่มแล้วแต่ยังไม่จบเราจะพูดต่อ
ต่อไปก็จะเป็นโปรแกรมสลายไขมันนะครับ เป็นตัว ซี ซี Face แล้วก็ ซี ซี Body นะครับ
เอามาถึงอีกตัวหนึ่งนะคะ น้องใหม่ล่าสุด ให้คุณหมอพีพูดบ้างดีกว่าว่ามันคือตัวไหนคะ
ตัวหนึ่งที่เพิ่งเอาเข้ามาคลินิกเราเลยเนาะก็คือโบนิว
อ่า
Neuronox ขนาดเราเพิ่งเอาเข้ามานะ เรายังได้รับรางวัลเลย
ใช่
ไม่ถึงสี่เดือนนะครับคุณหมอ
ใช่ไม่ถึงสี่เดือน
ใช
แต่เราก็ได้รับรางวัลแล้ว
่
แสดงว่าการันตีว่าเรายอดใช้จริง
เออ โบนิวคืออะไรคะคุณหมอ
Botulinum Toxin A นะครับ ช่วยเกี่ยวกับพวกริ้วรอยต่างๆเนาะอืมก็เป็นโบที่ผ่านอย.มีคุณภาพ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้สายพันธุ์ของเดียวกับโบอเมริกา
อ่า
อืม
ใครอยากมานะคะก็ต้องลองดูค่ะ โบนิวนะคะแบบใหม่แบบสับ เพราะว่าเราเพิ่งเอาเข้ามาไม่ถึง ห้า เดือนนะคะ แล้วก็ทำไมเราต้องเอาเข้ามาเนี่ยต้องถามคุณหมอของเราค่ะ
ก็คือโบนิวนะครับเป็นโบของเกาหลีนะครับที่ใช้สายพันธุ์เดียวกับโบของอเมริกานะครับก็คือเรียกว่าสายพันธุ์ฮอเอ
อา
Hyper นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในการเอามาทำ botulinum toxin สำหรับการรักษาเกี่ยวกับพวกริ้วรอยต่างๆซึ่งค่อนข้างที่จะมีความบริสุทธิ์สูงผลลัพธ์อยู่ได้นานมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีความปลอดภัย
อา ก็จริงๆถึงแม้ว่าเราจะเอาเข้ามาไม่ถึง ห้า เดือนนะคะ แต่ว่าเราก็ได้รับรางวัล tier สองเลยอะอ่าก็อยากจะถามคุณหมอหนึ่งนิดหนึ่งว่าทำไมเราถึงได้รับรางวัลนี้แล้วก็คุณหมอหนึ่งฉีดลูกค้าเยอะหรือเปล่าลูกค้าติดใจกลับมาใช้ซ้ำหรือเปล่าคะ
เหตุผลที่คนไข้ใช้บริการของเราเยอะมากๆเนี่ยเพราะว่าอย่างตัวชื่อเลยฮะโบนิว ปลว่าเป็นเป็นโบของคน gen ใหม่ฮะใช่ คนก็มองโบตัวนี้เป็นโบหลักนะครับโบโบตัวหลักที่ริเริ่มเริ่มต้นในการใช้นะครับสำหรับคนไข้ทุกๆคน ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ราคาย่อมเยาใช่
ใครที่อยากเข้าวงการโบท็อกก็เริ่มจากโบนิวได้
ใช่ครับเป็นเป็นตัวที่แนะนำเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธที่มีกระแสดราม่าไม่หวัดไม่ไหวไม่เว้นแต่ละวันนะคะ
คือมีทุกวี่ทุกวัน
มีทุกวี่ทุกวันไม่เคยพักนะคะ บูธนี้คือบูธอะไรคะคุณหมอ
Boost Neuramis ค่ะ
อ่า แต่วันนี้มา firm ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ confirm เลย ของแท้ของดีแน่นอนค่ะ
ให้คุณหมอพูดถึงประเด็นเรื่องราคาของเราดีกว่า เพราะว่าราคาของเราเนี่ยสวนทางกับคุณภาพของสินค้าสุดๆ อยากให้คุณหมอพูดนิดนึงค่ะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราดียังไง แล้วก็จริง ๆ คุ้มกับเงินที่ลูกค้าจ่ายหรือเปล่า
สำหรับตัวผลิตภัณฑ์ Neuramis นะคะ หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักดี แต่ว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยใช้ ดังนั้นเนี่ย GangnamClinic ก็อยากจะให้โปรโมชั่นนี้เนี่ยไปกับทุก ๆ คนที่ยังไม่เคยได้ลอง ไม่เคยได้ใช้ตัวฟิลเลอร์ Neuramis นะคะสำหรับ หนึ่ง ซีซี แรกอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีของแถมอีกตั้งเยอะเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยจะให้ความสวยละมุนเป็นธรรมชาติ พร้อม ๆ กับทีมแพทย์ของเรา GangnamClinic เนี่ยฉีดยังไงก็สวยอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ดูจากใบหน้าคุณหมอเป็นตัวอย่างนะคะ
ถามคุณหมอว่าวันหนึ่งคุณหมอฉีดเคส Filler คางเยอะไหมครับ
อุ๊ย เยอะมากเลยค่ะ ทั้งคาง ทั้งขมับ ทั้งแก้มตอบ เยอะมากเลยจริงๆ
อืมเห็นไหมว่า
เออ
Neuramis เราก็เติมได้หลาย area
ใช่ เติมได้หลาย area นะคะ ยังไงก็ลูกค้าถ้าสนใจ Neuramis เนี่ยก็สามารถ add ไลน์ at GangnamClinic มาทักมาถามคุณหมอหรือปรึกษาคุณหมอก่อนได้
อืม
เออเพราะว่าของเรานะคะ คุณหมอปรึกษาฟรีทุกคนทุกจังหวัดทุกที่นะคะ ใครไม่ปรึกษาฟรีทักมาบอกเลย
เออ
เออ
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับ GangnamClinic ค่ะ รางวัล Neuramis Diamond Neuronox Platinum และ SISI Diamond Customer Award สองพันยี่สิบสี่ สามรางวัลด้วยกันแสดงความยินดีกับ GangnamClinic ค่ะ
หนึ่งสองสาม ได้รับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับรางวัลทั้งหมดของเรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็น Friends of MEDYCELES ค่ะอ่าแล้วก็มี สาม รางวัลทั้งหมดที่เราได้นั่นเอง
รางวัลนี้นะครับก็จะเป็น Diamond นะครับ Customer Award นะครับก็เป็นของ Neuramis นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ Filler ที่เราใช้กัน
ถ้าคุณหมอคือคนหลายคนสงสัยมากว่าที่เราเนี่ยจัดโปร Filler ราคาแบบหั่นยิ่งกว่าหั่นครึ่งยิ่งกว่าต้นทุนของเราของจริงใช่ไหม
อืม ถ้าไม่ใช่ของจริงจะมีอันนี้ไหมครับ
เอ
เออ
อืม
อ
ถ้าไม่ใช่ของจริงจะมีอันนี้ไหม
จบ เราไม่
จบ
ใช
ต้องใช้ไม่
อ่า
่
ต้องตอบในคำ
ใช่
อ่
พูด
อันนี้รางวัลใหญ่
า
อ่าอืม
เออ
ครับรางวัลต่อไปเป็นรางวัล SISI นะครับเป็นโปรแกรมยกกระชับไขมันนะครับสลายไขมันนะครับเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆเลยครับได้สองปีซ้อนแล้วหมอฉีดจนแบบมือเมื่อยไปหมดแล้ว
ปีหน้าก็เข้าอาจ จะได้อีก
ปีหน้าหรือปีไหนก็คาดว่าจะได้อีกเออ
อ่าถูก
สำหรับรางวัลสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรางวัลที่ได้ระดับตัวแพลตินัมนะคะ เป็นของตัว Neuronox นะคะ เป็นตัว Botox ตัวใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามาในคลินิกเนาะน้องใหม่แต่ว่ามาแรงมากค่ะทุกคน คุณภาพแบบเกินราคาจริงๆ
อ่าเป็น partner ของ MEDYCELES ไปเรียบร้อยแล้วเออเพราะว่าเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ MEDYCELES มาอย่างยาวนานเออสองปีนี้ก็คือเราใช้คุ้มค่ามาก ถ้าไม่มีลูกค้านะคะ ก็คงไม่มีรางวัลที่คุณหมอเราถือตอนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ของเรามากๆ ที่แบบว่าตั้งใจใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ให้ลูกค้าดีๆของเราทุกคนค่ะ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับทั้งตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ GangnamClinic เองนะครับเรา ทุกท่านแพทย์ทุกคนก็จะรักษามาตรฐานแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะวันนี้นะคะกับการรับรางวัลของทาง MEDYCELES หอบจริงๆนะคะ เพราะเราเป็น Friends of MEDYCELES นะคะ ก็คือเราก็หอบทุกอย่างกลับบ้านเราหมดใดๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้า GangnamClinic มากนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการ GangnamClinic นะคะทำให้เราเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ เข้าสู่ใบหน้าลูกค้า ขอส่งมอบรางวัลแบบพอเริ่มชาละ แล้วคราวหน้านะคะ ออมจะพาไปรับรางวัลที่ไหนหรือไปทำอะไรอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย